ชวนทำไก่ย่างเทริยากินุ่มๆ กินกับสลัดรวมง่ายๆกันค่ะ เมนูสุขภาพที่ไม่จำเจ เพราะได้กินผักหลากหลายชนิด และโปรตีนเน้นๆ จากเนื้อไก่กันค่ะ มาค่ะ วันนี้ก็จะเข้าครัวกับเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นโมเดิร์นและกระทะ Gladiator Pro จาก Seagull นะคะ ก็เริ่มจากย่างไก่กันก่อนวันนี้ใช้เป็นส่วนสะโพกนะคะ จะย่างด้านหนังก่อนเพื่อให้มีน้ำมันออกมา จากนั้นก็เทซอสเทริยากิลงไปได้เลยค่ะพลิกกลับด้านย่างไปเรื่อยๆจนสุกเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนการเตรียมสลัดก็ง่ายๆเลยค่ะ จะใช้เป็นชุดอุปกรณ์หั่นผักอเนกประสงค์ 5 in 1 ของ Seagull นะคะ อยากกินผักอะไรก็เตรียมมาได้เลยค่ะ อย่างวันนี้ก็มีแครอทแล้วก็ radish นะคะ อีกอย่างที่ชอบมากคือแตงกวาญี่ปุ่น จะใส่หัวหอมสไลด์ลงไปด้วยค่ะ แล้วก็กะหล่ำปีม่วงเพื่อเพิ่มสีสัน ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวก็เตรียมผักสลัดเสร็จแล้วค่ะ ก็เอามาจัดจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ วางผักหลากหลายไว้ด้านล่างแล้ว top ด้วยไก่ย่างเทริยากินุ่มๆ จะราดซอสเพิ่มหรือกินคู่กับน้ำสลัดก็อร่อยเข้ากัน ส่วนใครที่สนใจชุดอุปกรณ์หั่นผักอเนกประสงค์ 5 in 1 หรือจะเป็นเตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่นโมเดิร์นกับกระทะ Gladiator Pro จาก Seagull ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นพิเศษกดได้ที่ตะกร้าเลยนะคะ